สวัสดีจ้า วันนี้แม่จะมาทำอะไรเอ่ย ต้มพะโล้ค่ะนี่ มีไข่ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หมูค่ะ หมูกับไก่นี่ ในตู้เย็นเรามีอะไรเราก็ใส่ได้เลยนะคะ พวกเนื้อสัตว์เนาะ จะทำแบบสูตรโบราณนะคะ แล้วแม่ก็จะใส่3เกลอค่ะ 3เกลอนะคะ ก็คือกระเทียมพริกไทย รากผักชีตำค่ะ ผัดก่อนนะคะ เอาไปผัดก่อนค่ะ ผัดให้หอมๆขยับ ผัดให้3เกลอหอมๆ สูตรโบราณ แม่จะไม่ใช้ผงแบบที่เขาขายตามตลาดนะ บางคนอาจจะสะดวกแบบนั้นนะคะ แต่เนาะเราเคยกินแบบเป็นเด็กๆ พ่อแม่สอนทำมาแบบนี้ อันนี้แบบโบราณนะคะ ใครสะดวกแบบซื้อเป็นซองก็ได้ค่ะ ซื้อเป็นซองแบบ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ แบบสำเร็จก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่แม่ไม่ใช้นะคะ แม่จะใช้3เกลอ มันจะหอมกว่า บางคนสะดวกแบบนั้นก็ซื้อได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะหอม เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆก่อนผัดให้หอมๆ อันนี้ก็เรียก สูตรโบราณนะ ที่แม่เคยกินตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ย เสร็จแล้วค่ะ แม่ก็จะใส่ หมูกับไก่ลงไปเลยค่ะ ผัดก่อน ผัดให้เขาหอมๆก่อนนะคะ เปิดไฟกลางๆค่ะ เปิดไฟกลางๆเลยนะ เห็นไหมเอ่ย นี่ หอมกระเทียมพริกไทยรากผักชีมากเลย เขาเรียก3เกลอเพราะหมูเขาแบบเริ่มแบบสุก สัก 50% นะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่เราเลยนะคะ แม่ก็จะใส่ ซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วหวานค่ะ เดี๋ยวผัดหมูให้เข้ากันก่อนนะคะ ผัดให้เข้ากันให้หอมๆนะคะ แม่ก็จะใส่อะไรคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวไข่จะแตกเราก็ค่อยๆคนนะคะ บางคนอาจจะเอาน้ำตาลปรี๊บเนี่ยผัด แต่ว่าแม่จะใส่ตอนนี้เลยนะคะ ให้เขาค่อยๆละลายลงไปค่ะนะคะ แล้วแต่เรานะคะ ความหวานแม่ก็จะค่อยๆใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวแม่จะเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวผัดแป๊บนึง เติมน้ำให้ท่วมเลยค่ะ คล้ายๆว่าเราตุ๋นเขาอะค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้พอเขาเดือดเราก็ ค่อยมาพลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะแม่เปิดฝาแล้วนะ เดือดแบบนี้นะคะ หอมมากเลยนะแม่จะมาช้อนมันออกนะคะ ช้อนมันออกนิดนึงนี่ ค่อยๆช้อนค่ะ ช่วงนี้อยู่บ้านเนาะก็ทำกระทะใหญ่ๆ พะโล้นี่ถ้าไว้ค้างคืนอร่อยมาก เนี่ยค่ะแม่ก็จะใช้แค่3อย่าง3เกลอแล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานแค่นั้นเอง แล้วก็ เดี๋ยวเราจะชิมตามใจชอบเราเลยนะคะ ก็คือจะหวานประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หอมกระเทียมพริกไทยมาก คือสูตรเนี่ยค่ะเป็นแบบตั้งแต่แม่กินตั้งแต่เด็กๆเนาะ เอาที่เราสะดวกเลยนะคะ ผงพะโล้เนาะ บางคนอาจจะอยู่แบบในห้องอะไรอย่างเงี้ย อพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยไม่สะดวก ก็ซื้อแบบซองก็ได้ค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่จะมาชิมนะคะ พอดีแล้วค่ะ รสชาติ แม่ชอบดำประมาณนี้นะคะ นี่ ก็เนี่ยค่ะ ได้1วัน ได้1มื้อเลย เราแค่นี้จบ อยู่บ้านจบ เนาะ เดี๋ยวแม่จะมาปรุงอีกทีหนึ่ง ให้เขา งวดอีกนิดนึง คือเคี่ยวให้เขาแบบ ยุ่ยอะค่ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกค่ะ นี่น้ำเขาเริ่มแบบ ลดลงแล้วแม่จะมาใส่อะไรคะขั้นตอนต่อไปก็ใส่ผักชีโรยหน้าค่ะนี่ ผักชีโรยหน้าลงไปเลย มือแม่สาแล้วนะคะ เราก็ได้พะโล้สูตรโบราณ ทานกันทั้งวันเลย ไม่ต้องออกไปไหน ง่ายๆค่ะใครๆก็ทำได้เนาะ โอเคนะคะขอบคุณนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แม่ออนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่จะตักให้ดูเนาะว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน หน้าตาเป็นแบบนี้จ้า